จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะขอแนะนำการคำนวณสองตัวล่างนะคะแนวทางสองตัวล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ แนวทางในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศหกสามนี้นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางเราจะทำการคำนวณสูตรสองตัวล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับสูตรนะคะชุดข้างบนเอาหลักร้อยบนสองครั้งบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งบวกกับสามคงที่ แล้วสำหรับชุดข้างล่างนะคะเอาหลักหน่วยบน บวกหลักสิบล่างบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งสองครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่สามบวกสามบวกหนึ่งบวกห้านะคะ เราจะคำนวณหา ชุดสองตัวล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะสำหรับการคำนวณนะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณโดยกัน หลักร้อยนะคะสองครั้งสองคูณสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสองนะคะ ขอโทษนะคะหกบวกหก ขออีกครั้งนะคะท่านผู้ชมขออภัยนะคะหลักร้อยสองครั้งสองคูณสองได้สี่ สี่บวกหกได้สิบ สิบบวกหก สิบหกได้ตัวเลขเด่นหกนะคะ หกบวกสามคงที่ก็ได้เก้าจ้ะสำหรับชุดข้างล่างนะคะ หลักหน่วยบนเลขเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกห้า สิบสอง สิบสองบวกห้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้า สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสาม สามสิบแปด ได้ตัวเลขเด่นแปดนะคะแปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ได้เลขเด่นสี่จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเก้าสี่ การคำนวณเลขเด่น สองตัวล่างในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขหกและเลขเก้าและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขแปดเลขเก้าและเลขสี่สำหรับรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเก้าสี่เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสี่รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกเก้าสี่ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักร้อยสองครั้งสี่คูณสองได้แปด แปดบวกสี่ สิบสอง สิบสองบวกสี่ สิบหกได้ตัวเลขเด่นหกนะคะ หกบวกสามได้เก้า จากสำหรับชุดข้างล่าง หลักหน่วยบนเลขสาม สามบวกเก้า สิบสอง สิบสองบวกห้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์ก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสาม ยี่สิบเจ็ดได้ตัวเลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสามได้เลขเด่นสามจากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเก้าแป ด สำหรับการคำนวณเลขเด่นสองตัวล่างในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลขหกและเลขเก้าและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขเจ็ดเลขแปดและเลขสาม ผลออกนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวเก้าแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้นะคะสองตัวล่าง ชุดข้างบนเข้าตัวเด่นเลขเก้านะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขแปด รางวัลเลขท้ายสองตัวออกเก้าแปดนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยสองครั้งเก้าคูณสอง สิบแปด สิบแปดบวกแปด ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกแปด สามสิบสี่ได้ตัวเลขเด่นสี่นะคะ สี่บวกสามได้เจ็ด จ้ะสำหรับชุดข้างล่าง หลักหน่วยบนเลขแปด แปดบวกเก้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้า สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสี่ สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกห้า สี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกสาม สี่สิบเจ็ด ได้ตัวเลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสามได้เลขเด่นสามสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดเจ็ด ในงวดนี้ได้เจ็ดเบิ้ล สำหรับการคำนวณสูตรนะคะสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขสี่และเลขเจ็ดและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขเจ็ดเลขแปดและเลขสามผลออกเจ็ดเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ และชุดข้างล่างก็เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะได้เจ็ดเบิ้ล ขอเชิญท่านผู้ชมรับการคำนวณต่อนะคะ ชุดข้างบนหลักร้อยสองครั้งสี่คูณสองได้แปด แปดบวกเจ็ด สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองได้ตัวเลขเด่นสองนะคะสองบวกสามได้ห้า จ้ะสำหรับชุดข้างล่าง หลักหน่วยบนเลขหก หกบวกเจ็ด สิบสาม สิบสามบวกสอง สิบห้า สิบห้าบวกสอง สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหก ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหก ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสาม สามสิบสองได้ตัวเลขเด่นสองนะคะสองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกห้าได้แปด สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสองสอง สำหรับการคำนวณนะคะในงวดนี้ ชุดข้างบนนะคะคำนวณได้เลขสองและเลขห้าและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสองเลขสามและเลขแปดผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวสองสองเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสองรางวัลเลขท้ายสองตัวออกสองสองนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศ หกสาม สำหรับการคำนวณ สองตัวล่างในวันนี้ทางเราขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะ จ้ะสำหรับชุดข้างบนนะคะหลักร้อยสองครั้งศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ ได้ตัวเลขเด่นสี่นะคะสี่บวกสามได้เจ็ดจ้ะสำหรับชุดข้างล่าง หลักหน่วยบนเลยห้า ห้าบวกสองนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ สิบบวกสาม สิบสาม สิบสามบวกหนึ่ง สิบสี่ สิบสี่บวกสาม สิบเจ็ด ได้ตัวเลขเด่นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสามนะคะได้เลขเด่นสามสำหรับผลออกนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณสองตัวล่างของเราในวันนี้นะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะคะสำหรับชุดข้างบนคำนวณได้เลขสี่และเลขเจ็ดและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขเจ็ดเลขแปดและเลขสามนะคะ ถ้าจะจับชุดนะคะทั้งหมดก็ได้หกชุดนะคะท่านผู้ชมทางเราขอจับชุดให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ก็จะได้สี่เจ็ดนะคะ สี่เจ็ด สี่แปด สี่สาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดสามนะคะ การจับชุดสองตัวล่างของเราในวันนี้จับชุดได้ทั้งหมดหกชุดนะคะได้สี่เจ็ด สี่แปด สี่สาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดสามนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะสำหรับการคำนวณในวันนี้นะคะยังไงก็สำหรับสูตรคำนวณนี้ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะรอลุ้นกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ